เออ
เนี่ย
ก็แล้วก็แล้วก็แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แล้ว
เอาไปนี่
เดี๋ยวนอนนี่เนาะ
เอาไปไป
ไม่เอาแล้วเด้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ บอกกันตัว ขึ้นไปนอนใส่กว่าว่าสิถามไม่มีหยังดอก
เอาตอนถามมังหันว่าถ่ายคลิปบ่นะ
ไทย เอาไปอีกแน่พี่สิตกเว้ม
บ่ตกบ่ตก ตั้งใจถามกันถ่ายคลิปซื่อๆนี่แหละติ
คือว่า บ่
ให้พี่น้องเฮารู้
ครับ
ข่าวรู้เหตุผลความเป็นไปเป็นมา
บ่ ว่ามาฮอดแล้ว
เออ
โทรหาผมผัด บ่ได้รับ
บ่แม่นบ่ได้รับ เออ
คือว่าซั่นพี่
ตั้งใจ
บ่ได้รับเลย
เห็นอยู่อันยกขึ้นมาโอ้ย ขี้คร้านคุยนำเลา
บ่แม่นบ่แม่น
เบิ่งแนวอื่นอยู่นั่นนะพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่น
เบิ่งอิหยังค้างไว้อยู่จั่งซี้นะ
ผมนอน วันนี้ก็เลยตื่นขึ้นมามาพ้อ บ่าย 3พอดีว่าสิรับอยู่
แต่ก็ บ่รับคือเก่า
บ่ได้รับเพราะว่ามัน
จน
เวลามันผ่านมาแล้วมันผ่านมาแล้ว
บ่าย 3ก็ยังบ่รับอยู่ บ่เดะ
เวลามันผ่านมาโดนเติบเลย
ตั้งระบบโทรไว้อัตโนมัติอยู่เดะโทรอยู่จั่งซั้นแหละโทรจนกว่าสิรับ
เพราะแต่พ่อแบตเบิดคักแต่นะ เลยมาตู้คักตู้เนี่ย วันนี้เฮาอยู่พัทยาครับ
เจ้าพัทยา
คือว่า พัทยาซื่อๆ คือว่าอยู่พัทยาซอยทางเขาตะโลครับ
ปากทางเขาตะลู
ปากทางเขาตะโล
ครับ
เขาตะโลเขาคือว่า
เขาตาโล
เขาตะโล
ตาโลนี่มันเป็นตาของตำรวจ
ครับผม
ครับ
ทางเขาตะโล
แต่ว่าตาโลนี่เป็นเขา
ครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบว่า
มันมี
ประ ทับใจที่สุดเลยล่ะในการ
เป็นคือว่าจั่งซั้น
ที่เฮามาเด้
เป็นคือว่าจั่งซั้น
ไอ้ลูกพี่
อิหยังวะ แต่ว่าเขาตะโลนี่มีตำนานเด้อพี่น้อง
บ่แม่นเขาตะโลว่าพัทยา
เออมันมาฮอดเขาตะโลแล้ว
เออ <laughs> เอาตำนานแบบใด
ตำนาน
ตำนานนี่หมายถึงว่า
โอ๊ยแต่คัน
คล้ายๆพวกวรรณคดีพวกหยังย้อน
แม่นๆๆๆๆ
จุดเริ่มต้นของเขาเจ้าจั่งซี้
เออ
นี่คือหมายความว่าตำนานเขาตะโล
แม่น
มันเป็นจั่งใดลูกพี่เว้าสู่ฟัง
โอ๊ยคันแม่นจำบ่ผิดเด้อ แต่ว่า
ไม่จำอย่าให้มันผิดมันล่ะ
ก็ย้านจำผิดอยู่นั่นล่ะ
อืม
ตั้งแต่กี้เดะ ตั้งแต่โดนโดน เขาเอิ้นอิหยังโบราณกาลบ่
โบราณกาล
อืม
คันแม่นนิทานก็กาลครั้งหนึ่ง
กาลครั้งหนึ่ง
ครับผมนานมาแล้ว
เออ นั่นล่ะ
ครับ
เอาเว้าเบิ่งดูเป็นจั่งใด <laughs>
โอ้ย ท่าฟังอยู่แหม
อุ๊ยก็บ่รับมุกก็เว้าลวงไปโลดเนาะอันนี้ก็สิเออๆเอานำตั่วเอาตัดๆๆเออตัดๆเอาไหม
มัน บ่แล้วคิดบ่ทันเดะ
ติ๊บลงจิ้มมา
บ่
เออคันแม่นเป็นนี่ก็สิ
มัน
เว้าเป็นอดีตก็สิเป็นโบราณกาลไปนั่นล่ะเออ
สมัยแต่กี้
เออสมัยแต่กี้แต่ก่อนเราเออ
คันสิว่าคันสิเว้าแบบในนิทานก็กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
เออกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วตั่ว อืม <laughs>
โอ้ยอีกแนวไหนเดี๋ยวนี้
คิดเรื่องเล่าบ่ทัน
โอ้ย ก็
<laughs>
มื้อคืนเป็นจั่งใดต่อมื้อคืนอยู่ คือว่า คักไปแน่ แถวชายทะเลไทย
บ่ได้ไปนำหมู่
นะ
บ่ได้ไปนำหมู่
ผู้ใดไป ไอ้เอก
มีแต่น้องๆบักเอกมันมาแต่ก่อนหมู่
บอก ตัวซื่อว่าบ่
ตัวบ่มา
อ้ายสินอนอยู่พุ่นดอกบอกกับผมนะว่าอ้ายสินอนอยู่พุ่นล่ะอยู่งานเมื่อคืนพุ่นล่ะ
เออ แต่ว่าอันนั้นเพิ่นว่าที่แรกน่ะลูกพี่ ให้ข้อยไปนำมาเด้อมื้อแลงไปไสไปพัทยามึงจะรถจอดไปไสเดี๋ยวข้อยหาหม้องจอดดอก
เออ เออ
ก็เลยว่าไปก็ไปตั่ว สงสัยสิไปคุยกันกับอั่นน้องเพิ่นคือ
ไผล่ะ
บ่าวแซม
โอ้โห
อันนั้นก็สำคัญเดะนั่น
ห่วยสร้างว่าแท้เนาะ
โอ๊ยปรึกษากันสองคนไปเอาว่า
ปั๊บแป๊บเลย
เออกลับมาบอกใหม่บ่ไปดอกลูกพี่ลูกพี่ไปโลด
เออ
ข้อยสินอนอยู่นี่ดอกข้อยเสียดายเงินค่าเช่าข้อยเช่ารีสอร์ทไปฮอดเที่ยงพะนะ
พูดน่ะแผนเพิ่น
เออ โดยที่เพิ่นลืมคิดพ้อว่าเราก็อยู่รีสอร์ทเดียวกันกับเพิ่น
นั่นน่ะ
เราก็เปิดฮอดเที่ยงเรากลับไปนอน
นั่น
รีสอร์ทหม้องเก่าเพิ่นน่ะ
แน่
บ่มีสองอ้ายน้อง
รถก็บ่พ้อ
รถก็บ่พ้อ
ไม่เห็นแม้แต่เงา
<laughs> อู้
โอ้ย
ขอโทษขอโทษครับพี่น้องลืมข่าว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 ว่าอัดคลิปอยู่
ขอโทษครับพี่น้อง ครับผม
เออ
ถือว่า ชายทะเลนั่นแหละครับพี่น้องผมเบิ่งแล้ว แต่ว่าลูกพี่ บ่ได้ไปอันนี้ผมบ่มีแต่เขาเจ้ามาบ่เมื่อคืน
ไผ
ลูกพี่เราบ่ได้ไปนำเขาเจ้าบ่ ยืนยันนะว่าคือลูกพี่บ่ได้ไป
บ่บ่ได้ไปเพราะว่าไปนอนท่าบักเอกเมื่อคืน
เลย ครับ อยู่รีสอร์ท
แม่นอยู่รีสอร์ทอั่นอยู่อั่นแถวๆรังสิตน่ะ
แถวรังสิตนั่นล่ะ
แม่น เอ้า หมอตันไปไสรึหมอตันไปไสลูกชายน่ะ
มา
มันไปไสลูกชาย
บ่แม่นสิแต่งหน้าแล้วติ ห่าเขาได้ขึ้นเป่าแคนก่อนหมู่เดะ
โอ้
มื้อนี้ มาดิมา
หึ
โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่อันนี้พี่ตันนี่
โอ้ คนละคนคนละคนคนละคน
<laughs> คนอันนี้พี่ตัน
โอ้
ตันตัน
บ่แม่นเต้นนี่เด้อเดี๋ยวนี้
ติ
เต้นเขาเจ้าเด้อนี่
โอ้ อันนี้มอเตอร์ไซค์
พู้นของผมอยู่ฝั่งทางพู้น
รถแห่มันสิติดกันอยู่นี่แหละบ่ไปไส
ผมว่าสิเว้าสู่ลูกพี่ฟังอยู่
ว่า
มื้อนี้ ฉากแรกกับรถแห่ต่อกันเลย
ก็จั่งว่าหั้นแหล้วมื้อวานเซ็ตผมมาบ่มีรถแห่เด้อบัดนี้บ่ได้เซ็ตผมมา
มื้อนี้เดะหมายถึงว่ามื้อนี้
ยากเซ็ตผมอีกเด้อบัด
มีรถแห่ความหมายนั่นก็สิว่าซั่น
มันก็เห็น
สิทันบ่ซั่นเดะความหมาย18 นาฬิกานั่นเขาสิเล่นแล้วจักหน่อยนี่
แน่
ก็นั่งอัดคลิปอัดหยังเล่นเฉยแท้ซั้นดอกว่าคือจั่งซุงบ่ฟ้าวบ่ฟังแท้ซั้นดอก
เขาเล่นจักโมง
เด้อเอาเลื่อนเบิ่งว่าบ่เชื่อผม นั่น
อีหลีอะ
ว้ายอีหลีเนาะ
โอ้ยทันอยู่ ซั่วสิขึ้นไปเช็กซาวด์
บ่เอาบ่มีเด้บ่อ่านที่ว่าไม่มีวันนี้
ไสดูนี่ มาหาตั๋วคนจักหน่อยก็เขียนแต่คิ้ว
<laughs> ฉันได้คิวขึ้นเลย
อือ
โอ้ย กินข้าวกินน้ำอยู่ ข้าวน้ำซ้ำปลา กินหรือยัง
กินแล้วกินแล้วกินอยู่อันเดียวหันพี่น้อง สิเว้าสู่ฟัง ไปสั่งผัดกะเพรา
แน่
หมูชิ้นอยู่ร้าน ผัดกะเพรานี่
แน่ เป็นได้บัด
ที่แรกสั่งกะเพราทะเล
ครับ
ทะเลเบิด ก็เลย สั่งกะเพราไก่กะเพราไก่ก็เบิด
เข้าไก่กับเบิด
บัดทีนี้ก็เลยว่าอั่นกะเพราหมูก็ได้ครับ
กะเพราหมูไข่อยู่
หมูชิ้นหมดนะคะเหลือแต่หมูสับ
หมูชิ้นเบิดเหลือแต่หมูสับ
แม่นก็เลยว่าโอเคครับหมูสับก็ได้
หมูสับก็ได้
พี่มาช่วยหนูสับหมูหน่อยค่ะว่าซั่นว่า
ห่วย ที่วางสัตว์
เออ ก็เลยไปสับหมูให้เขาเจ้าเออบ่ว่าผัดกะเพราชิ้นให้เราแล้วก็แล้ว
เออ
เราสั่งผัดกะเพราชิ้นเหลือแต่หมูสับพะนะ เราได้ไปสับหมูให้จักผัดกะเพราหมูสับให้เรา
บ่
เหลือแต่
ที่แรกมันเป็นชิ้นนั่นล่ะ
เออ
สิพัดเป็นชิ้นให้กับบ่
เออ
เจ้าก็เลยไปบอกอีหลีบ่นี่ไม่บอกเล่น
อีหลี สั่งกะเพราทะเลทะเลเบิดกะเพราไก่ไก่เบิด
เออ
เหลือแต่หมูค่ะว่าซั่น
แล้วแต่หมูก็เลยได้ไปซับให้เขา
ก็เลยว่าอั่นงั้นกะเพราหมูชิ้นก็ได้ครับหมูชิ้นหมดค่ะเหลือแต่หมูสับพะนะ
เอา เขาก็เลยเอิ้นไปซับ
บัดพวกอัน ผัดเครื่องปรุงแล้วแล้วพี่ช่วยหนูอันสับหมูให้หน่อยอันสับหมูให้หนูหน่อยค่ะพะนะว่า ข้อยก็เลยงงซั้นเดะเดี๋ยวนี้ก็นั่งกินข้อยยังงงเท่าเดี๋ยวนี้อยู่
เจ้าคือว่าพัดให้ข่อยรถเตี้ยเป็นหมูชิ้น
เออ
บ่แม่นดอกเขาอยากบอกนำพี่ซื่อดอกเขาแม่นเขาอยากบอกซื่อ
เอาติ บักแตงโมก็หน่วยละ60นั่งปอกกินกับข้าว จ้างเขาปอกให้กิน
ร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์อยู่นี่ ข้างๆเยื้องๆเวที บุฟเฟ่ต์เด้
อา
ก๋วยเตี๋ยวได้มามันสิมีคอไก่ปีกไก่ตีนไก่อิหยังแบบตักเอาเลย
เออ
เจ้าอยากกินเท่าใดตักเอา กินมาแล้วมัน บ่อิ่มไปตักเอาอีก
ลวกเส้นเอาเอง
บ่เดี๋ยว เขาเจ้าลวกเส้นลวกหยังมาให้แต่ว่ามันสิมีเครื่องพวกเครื่องแม่น
โอ้หมายถึงว่าเครื่องปรุง ตีนไก่เอ็นไก่น่องไก่
ผัก
แต่ว่าเว้าก็เว้ามื้อไปกินข้าวอยู่สระแก้วร้านแม่แก้วน่ะต้มมันเอ็นอิหยังเกาะ ที่ว่าเอ็นแก้วนั่นบ่
เออ
แซ่บแซ่บ
อยากเด้บัด
มีโอกาสสิกลับไปกินร้านเลาใหม่อยู่
จั่งใดก็
ร้านแม่แก้วจังหวัดสระแก้ว
ครับผม
อยู่วัดหน้าวัดหนองปือน่ะแซ่บอีหลี ต้มเอ็นแก้ว
ผมบ่ได้ไปกินนำผมก็เลยบ่รู้จักพี่น้อง มันแซ่บแท้
เอิ้นอยู่เดะโทรเอิ้นอยู่เดะ โทรเอิ้นอยู่แต่ว่าบ่รับสาย
แม่นบ่
เออเพิ่นสิรับสายนำเราแหน่แต่ยามเพิ่นขับรถ เพิ่นหาหมู่คุย บัดจอดรถแล้วนั่นโอ๊ยพู้นน่ะ
รับ
ไปเบิ่งรถนอนรถบ้านคันนั้นแบบนั้นแบบนี้
แม่นตั่ว
เบิ่งหม้องเฮ็ดเลี้ยงงอกเลี้ยงวัว
พูดแล้ว
อ้ายโทรหาก็บ่อยากรับมันเคิก
เมื่อคืนนี้ บ่แต่วางสายจากเจ้าเนาะ
อืม
ผมก็หลับเลย
ผู้ใดขับรถ
แม่นครับ
ติ
หลับพอฮอดปุ๊บมืดปุ๊บปั๊บตื่นขึ้นอ้อเอาหาหม้องจอดรถถ่ายคลิป ครบแปะที่ลง ลงเลยจักเขียนว่าจั่งใดว่าเบิ่ง ฟังนอนเด้แล้วก็ลงไปแล้วก็หลับอีกบัดนี้ มาตื่นพุ่นละซ้ำว่าพุ่นละครับแวะเที่ยงบ่าย เท่านั้นตัวเอาพี่น้องครับคลิปมันสิยาว
ไปตัว
พ้อกันคลิปหน้าครับให้พี่เข็มแต่งหน้าแล้วบัดที่นี่
สิได้นั่งแต่งหน้าตัว เพราะว่าเพิ่นสิได้ขึ้นรำฉากแรกเด้นี่
ที่ บ่ได้ขึ้นครับ
โอเค โอ้เป็นซุปตาร์แล้วครับผม
บ่ไปซุปตาครับ พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวเว้าพื้นหม้องจอดรถมื้อนี้สิให้ลูกพี่ไปอันย้ายหม้องจอดอยู่
บ่
จอดดีดี
ที่
หม้องคนนั่งแหม
บ่
ทั้งหลังก็รถทั้งข้างก็รถทั้งข้างซอกพอดีนั่งขี่เด้อ
เออ
สิไปย้ายใหม่อยู่พี่น้อง
โอ้ยอันตรายครับ
ฟังคลิปต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับ